สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังผู้สำเร็จราชการแห่งแคนาดาในโอกาสวันชาติของแคนาดาซึ่งตรงกับวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 พระท่านนางแมรี่เจเมไซมอนผู้สำเร็จราชการแห่งแคนาดากรุงออตตาวาในโอกาสวันชาติของแคนาดาข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวแคนาดาประสบความสำเร็จและมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองสืบไป ประเทศไทยตระหนักยิ่งถึงคุณค่าของความสัมพันธ์ฉันมิตรอันใกล้ชิดยาวนานกับแคนาดาความสัมพันธ์ดังกล่าวเป็นเครื่องพิสูจน์อย่างแท้จริงถึงความมุ่งมั่นร่วมกันที่จะกระชับและขยายความร่วมมือระหว่างกันในทุกระดับออกไปโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจพลังงานทดแทนเทคโนโลยีและนวัตกรรมตลอดจนในด้านการแพทย์และสาธารณสุขขณะเดียวกันก็ส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นผ่านความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวและการศึกษาข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงดำเนินตามเป้าหมายที่มีร่วมกันเพื่ออนาคตอันรุ่งเรืองของทั้งสองฝ่ายยิ่งขึ้นไปในภายภาคหน้าพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์โบราณคดีแห่งรัฐไบเอิร์นสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย
วันที่ 30 มิถุนายน 2568 เวลา 8:50 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณห้องประชุมโรงแรมเวียยาเวสไซเทิลเคมปินสกี้มิวนิกพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาวประเพ็ญพิมพ์ประจนปัจจนึกกงสุลใหญ่ณนครมิวนิกและข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครมิวนิกเฝ้าทูลละอองพระบาทเข้ารับพระราชทานของที่ระลึกเนื่องในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินนครมิวนิกระหว่างวันที่ 23 มิถุนายน ถึงวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์โบราณคดีแห่งรัฐไบเอิร์นพิพิธภัณฑ์นี้ตั้งขึ้นปีค.ศ. 1885 เริ่มจากรวบรวมโบราณวัตถุก่อนประวัติศาสตร์ที่นายโยฮันเนส รันเกอร์นายแพทย์และนักมานุษยวิทยาชาวเยอรมันสะสมไว้และมอบให้รัฐไบเอิร์นเพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอนภายหลังได้รวบรวมโบราณวัตถุจากพิพิธภัณฑ์แห่งชาติรัฐไบเอิร์นและสมาคมประวัติศาสตร์แห่งรัฐไบเอิร์นทางตอนเหนือมาเก็บรักษาไว้จัดแบ่งได้5ส่วนคือยุคก่อนประวัติศาสตร์ยุคโรมันยุคกลางยุคใหม่และการค้นพบจากนอกรัฐไบเอิร์นรวมทั้งเหรียญกษาปณ์ส่วนจัดแสดงที่น่าสนใจขุดได้จากเมืองเนิร์ทลิงเกนรัฐไบเอิร์นคือกะโหลกศีรษะมนุษย์ขุดพบที่ถ้ำเกลสออฟเนตเป็นการค้นพบกะโหลกมนุษย์ยุคหินกลางที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในยุโรปเมื่อปีค.ศ. 1908 ศาสตราจารย์ดร.โรแบร์ รูดอล์ฟ ชมิดต์นักโบราณคดีได้ขุดพบหลุมตื้น2หลุมที่ปากถ้ำนี้ ในหลุมมีกะโหลกศีรษะทั้งชายหญิงและเด็กเรียงกันเป็นวงกลมมักพบในพิธีฝังศพและมีเครื่องประดับทำจากเปลือกหอยทากและฟันกวางกะโหลกศีรษะจำนวนมากมีบาดแผลและร่องรอยถูกฟันอย่างรุนแรงแสดงเรื่องพิธีกรรมในยุคแรกและความรุนแรงในสังคมของยุโรปยุคก่อนประวัติศาสตร์ นิทรรศการถาวรจัดแสดงวัตถุกว่า 15,000 ชิ้นแนวคิดของนิทรรศการเน้นการตอบคำถามทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจเช่นมนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ทิ้งร่องรอยไว้อย่างไรงานศิลปะที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษย์คืออะไรอะไรทำให้ชาวเซลต์ทรงอำนาจชาวโรมันมีวิถีชีวิตอย่างไรพิธีกรรมเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรตามกาลเวลาผู้ชมจะได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับโบราณคดีและวิธีการศึกษาประเด็นสำคัญของการดำรงชีวิตมนุษย์ นอกจากนี้พิพิธภัณฑ์ยังใช้การ์ตูนของนายฟรังก์ ชโมเกอร์ศิลปินชาวมิวนิกนำเสนอนิทรรศการแต่ละห้องให้เข้าใจง่ายกระตุ้นให้ผู้ชมสนใจและสร้างจินตนาการเชื่อมโยงระหว่างอดีตกับปัจจุบัน พิพิธภัณฑ์โบราณคดีแห่งรัฐไบเอิร์นเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สะท้อนรากเหง้าทางวัฒนธรรมโบราณวัตถุที่จัดแสดงเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันทำให้เห็นความคิดความเชื่อและวิถีชีวิตของคนในอดีตส่งผลต่อสังคมปัจจุบันย้ำว่าวัฒนธรรมเปลี่ยนแปลงและส่งต่อคนรุ่นหลังมีผลกระทบต่อเนื่องกัน จากนั้นเวลา 13:25 น.เสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานมิวนิกเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 925 เสด็จพระราชดำเนินจากนครมิวนิกสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีนิวัตประเทศไทยนายจิติพัฒน์ทองประเสริฐเอกอัครราชทูตณกรุงเบอร์ลินและภริยากงสุลใหญ่ณนครมิวนิกผู้ช่วยทูตทหาร3เหล่าทัพและข้าราชการสถานกงสุลใหญ่ณนครมิวนิกเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีที่พิพิธภัณฑ์ริสคราเตอร์อุทยานธรณีโลกยูเนสโกจีโอพาร์คริสและพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งเคลทันวิลอิฟทำให้ทราบว่าโลกและจักรวาลสัมพันธ์กันหมดผลกระทบที่เกิดขึ้นมีผลกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดกับโลกทั้งสภาพภูมิศาสตร์สิ่งมีชีวิตบนโลกและความเป็นอยู่ของคนต่อเนื่องถึงการสร้างวัฒนธรรมในพื้นที่แต่ละที่แต่ละแคว้นเห็นได้จากปราสาทฮาบวกพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบาวาเรียและพิพิธภัณฑ์โบราณคดีแห่งรัฐไบเอิร์น ส่วนศูนย์ถ่ายภาพความเร็วสูงพิเศษฮัมบวร์กมหาวิทยาลัยฮัมบวร์กทำให้ทราบว่าวิทยาศาสตร์คือการค้นคว้าหาความรู้เชิงลึกมีจุดมุ่งหมายที่จะเอามาใช้ต่อได้ไม่ใช่เฉพาะการศึกษาแต่ดึงเอาประโยชน์จากวิทยาศาสตร์ไปใช้แก้ปัญหาต่างๆและการประชุมผู้ได้รับรางวัลโนเบลณเมืองลินดาวคือความก้าวหน้าทางวิชาการหลายประเทศเห็นการวิจัยเป็นเรื่องสำคัญเป็นการวิจัยที่ลงลึกในศาสตร์นั้นๆอย่างแท้จริงก่อนที่จะนำมาใช้ไม่ใช่ประยุกต์ก่อนที่จะค้นคว้าต้องมีการศึกษาก่อนถึงจะนำไปสู่การวิจัยได้และเป็นแรงบันดาลใจที่สร้างนักวิจัยรุ่นใหม่ๆต่อไป และเมื่อตอนเช้าของวันนี้เวลา 6:15 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการมีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจอัยการแม่บ้านเหล่าทัพแม่บ้านตำรวจผู้แทนสภากาชาดไทยผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าและผู้แทนบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จเป็นการเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจที่สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงเปิดเทศกาลอวกาศโครงการประกวดจิตรกรรมทิพพิมานสืบสานสิริศิลป์ครั้งที่2เวลา 9:52 น.วันนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังหอศิลป์ทิพพิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาโอกาสนี้พระราชทานรางวัลโครงการประกวดจิตรกรรมทิพพิมานสืบสานสิริศิลป์ครั้งที่2ภายใต้หัวข้ออวกาศแก่ผู้ชนะการประกวดรวม56คนแบ่งเป็นระดับอายุ 5-10 ขวบมีผู้ส่งผลงานเข้าประกวด 1,378 ผลงานระดับอายุ 11 ขวบถึง 18 ปีมีผู้ส่งผลงานเข้าประกวด 1,317 ผลงานและระดับอายุ 19-25 ปีมีผู้ส่งผลงานเข้าประกวด 94 ผลงาน โดยผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ได้รับพระราชทานโล่เกียรติบัตรและเงินรางวัล จากนั้นทรงตัดแถบแพรเปิดเทศกาลอวกาศโครงการประกวดจิตรกรรมทิพย์พิมานสืบสานสิริศิลป์ครั้งที่ 2 พร้อมทอดพระเนตรเทศกาลซึ่งจัดแสดงผลงานของผู้ได้รับรางวัลจำนวน 56 ผลงานและผลงานของผู้ที่เข้าประกวดที่ได้รับการคัดเลือกจำนวน 476 ผลงานณบริเวณชั้น 2 และชั้น 3 ของหอศิลป์ทิพย์พิมานจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ โดยผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับอายุ 19-25 ปีได้แก่นางสาวธาราทิพย์อภิติวงศ์มานิตจากมหาวิทยาลัยศิลปากรชื่อผลงานก้าวแห่งมวลมนุษย์สู่ห้วงอวกาศผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับอายุ 11 ขวบถึง 18 ปีได้แก่นายกิติชัยชัยมงคลจากโรงเรียนดาราวิทยาลัยชื่อผลงานจักรวาลวิทยาดาราศาสตร์ของไทย และผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับอายุ 5-10 ขวบได้แก่เด็กหญิงพิชชานันท์ชัยประโคมจากโรงเรียนอนุบาลวังสามหมอชื่อผลงานดาวลูกไก่ หอศิลป์ทิพย์พิมานจัดเทศกาลนี้ขึ้นเพื่อสืบสานพระปณิธานในสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์สิริศิลปินในการส่งเสริมและสนับสนุนเด็กและเยาวชนผู้มีใจรักในงานศิลปะให้สามารถใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ผลงานศิลปะเพื่อกล่อมเกลาจิตใจและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เป็นพื้นที่ในการนำเสนอผลงานของเด็กและเยาวชนเพื่อการพัฒนาศักยภาพด้านการสร้างสรรค์ศิลปะที่มาพร้อมกับการปลูกจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติขยายผลเผยแพร่คุณค่าสู่ศิลปะสู่สาธารณชนและการมีส่วนร่วมนำศิลปะเป็นสื่อสร้างสันติสุขดังพระดำรัสศิลปะเป็นเครื่องกล่อมเกลาชีวิตของคน ซึ่งภายในหอศิลป์ทิพย์พิมานยังจัดแสดงภาพวาดฝีพระหัตถ์ผลงานศิลปะรูปแบบกึ่งแฟนตาซีผสมผสานกับลักษณะของงานศิลปะแบบนาอีฟหรืองานที่ไม่ใช้หลักทฤษฎีใดๆได้อย่างงดงามและลงตัวสู่การต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็ง โดยเปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีค่าเข้าชม 50 บาทรายได้สมทบทุนมูลนิธิทิพย์พิมานเพื่อสัตว์ป่วยและสัตว์ไร้ที่พึ่งในพระอุปถัมภ์สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีและผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปรวมถึงกลุ่มเปราะบางและผู้ด้อยโอกาสเข้าชมฟรี
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการมอบเหรียญลูกเสือสรรเสริญประจำปี 2567 และทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี 2568 เวลา 16:48 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังสนามสุพัชลาไสยกรีฑาสถานแห่งชาติในการมอบเหรียญลูกเสือสรรเสริญประจำปี 2567 และทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามของลูกเสือเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี 2568 ซึ่งสำนักงานลูกเสือแห่งชาติกระทรวงศึกษาธิการจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยและแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติรวมทั้งเป็นการแสดงความพร้อมเพรียงความเป็นระเบียบเรียบร้อยของลูกเสือที่ร่วมกันทำงานเป็นหมู่คณะด้วยความอดทนไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากก่อให้เกิดความรักความสามัคคีมีน้ำใจต่อกันอันเป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญของพลังความสามัคคีเพื่อความเจริญของประเทศชาติบ้านเมืองในอนาคตสำนักงานลูกเสือแห่งชาติกระทรวงศึกษาธิการดำเนินงานไปตามพระราชบัญญัติลูกเสือข้อบังคับคณะลูกเสือแห่งชาตินโยบายของรัฐบาลและนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการทุกประการเพื่อปลูกฝังฝึกฝนและพัฒนาเยาวชนของชาติให้มีคุณภาพยึดมั่นในอุดมการณ์ของลูกเสือให้มีความรักความศรัทธาในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์รู้จักบำเพ็ญประโยชน์เพื่อช่วยเหลือชุมชนและสังคมภายใต้แนวคิดลูกเสือช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อทำดีทำได้ทำทันที
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยจังหวัดเชียงราย วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีนายกมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงรายณห้องประชุมโรงเรียนแม่ตำตาดควันวิทยาคมอำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงราย โดยองคมนตรีได้กล่าวให้ทุกส่วนราชการน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความช่วยเหลือราษฎรไปเป็นแผนเพื่อให้การช่วยเหลือในด้านต่างๆเป็นไปด้วยความรวดเร็วและทั่วถึง จากนั้นองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 1,000 ชุดณห้องประชุมโรงเรียนแม่ตำตาดควันวิทยาคมเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ โอกาสนี้ได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ จังหวัดเชียงรายเกิดสถานการณ์อุทกภัยเนื่องจากอิทธิพลร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนบนและประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยกำลังปานกลางส่งผลให้เกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกสะสมต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดเชียงรายตั้งแต่กลางคืนของวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาทำให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนราษฎรสถานที่ราชการวัดและพื้นที่การเกษตรรวม 5 อำเภอ 10 ตำบล 32 หมู่บ้าน ต่อจากนั้นได้ลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ราษฎรอำเภอพญาเม็งรายจำนวน 5 ชุดซึ่งได้รับความเดือดร้อนจากเหตุอุทกภัยตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมารวม 3 ตำบล 14 หมู่บ้านโดยตำบลตาดควันเกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมโรงเรียนบ้านใหม่สุขสันต์น้ำท่วมบ้านเรือนราษฎรจำนวน 200 ครัวเรือนสะพานถูกตัดขาดไม่สามารถสัญจรได้ ตำบลแม่เปาเกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมชุมชนห้วยแม่เปาถนนถูกตัดขาดไม่สามารถสัญจรได้น้ำท่วมบ้านเรือนราษฎรจำนวน 3,705 ครัวเรือนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลได้รับผลกระทบ และตำบลแม่ตาน้ำท่วมราษฎรจำนวน500ครัวเรือนทางนี้จังหวัดเชียงรายได้บูรณาการหน่วยงานภาครัฐในการซ่อมแซมบ้านเรือนและสิ่งของสิ่งสาธารณประโยชน์ที่ได้รับความเสียหายให้กลับสู่สภาพเดิมส่วนการช่วยเหลือด้านการเกษตรอยู่ระหว่างการสำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือต่อไป
คณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริไปติดตามการดำเนินโครงการกำลังใจในพระดำริที่จังหวัดนครศรีธรรมราช พลอากาศเอกสมคิดสุขบางกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดารองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพร้อมคณะไปติดตามโครงการกำลังใจในพระดำริที่เรือนจำกลางจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นเรือนจำความมั่นคงสูงมีอำนาจควบคุมผู้ต้องขังตั้งแต่15 ปีถึงประหารชีวิตซึ่งเป็นเรือนจำลำดับที่ 6 ที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จไปทรงเปิดกิจกรรมสร้างกำลังใจสู่เมืองคอนเมื่อปี 2553 และเสด็จไปทรงติดตามการดำเนินงานอีกครั้งในปี 2562 ปัจจุบันมีผู้ต้องขัง 4,069 คน เป็นชาย 3,450 คน หญิง 619 คน เรือนจำแห่งนี้ดำเนินกิจกรรมโครงการกำลังใจในพระดำริ พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ต้องขังทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เพื่อเตรียมความพร้อมกลับคืนสู่สังคมอย่างมีคุณภาพ โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน เข้ามาสนับสนุนจัดอบรมให้ความรู้เรื่องต่างๆ มีมุมปลูกกฎหมายใส่ปัญญา ให้ผู้ต้องขังได้เรียนรู้ข้อกฎหมาย ผ่านสื่อออนไลน์ และหลังพ้นโทษมีการจัดหางานให้ผู้ต้องขัง โดยความร่วมมือจากผู้ประกอบการในจังหวัด อาทิ ธุรกิจก่อสร้าง การคัดเลือกและบรรจุผลไม้ โรงพิมพ์และธุรกิจสปา การฝึกอบรมพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้าเอกลักษณ์ของเมืองนครศรีธรรมราช อาทิ เครื่องถมลงยา กระเป๋าย่านลิเภา และผ้ามัดย้อม ปัจจุบันได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อปที่สร้างรายได้ให้กับผู้ต้องขัง นำไปจำหน่ายที่ศูนย์จำหน่ายและประชาสัมพันธ์ เรือนจำกลางนครศรีธรรมราช รวมถึงการทำอาหาร ขนมไทย เบเกอรี่ การทอผ้า การนวดแผนไทย การทำเล็บและเสริมสวย ในช่วงบ่ายเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชอำเภอเมือง รับฟังการดำเนินงานด้านการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และทักษะชีวิตแก่ผู้ต้องขังในหลักสูตรระยะสั้น เพื่อนำไปประกอบอาชีพหลังพ้นโทษอาทิ ช่างไฟฟ้า ช่างแอร์ และช่างประปา นอกจากนี้ยังมีการเสนอให้นำหลักสูตร ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นเข้าไปสอนในเรือนจำเพื่อให้ผู้ต้องขังได้รู้สึกผ่อนคลาย และยังเป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น จากนั้นเดินทางไปยังร้านวริศรานวดเพื่อสุขภาพเพื่อเยี่ยมและให้กำลังใจคนต้นแบบ ในโครงการกำลังใจในพระดำริ ซึ่งกองทุนกำลังใจในพระดำริได้สนับสนุนเงินทุนพระราชทาน เป็นทุนตั้งต้นในการเปิดร้านนวดวริศราส่งผลให้ปัจจุบันมีรายได้เพียงพอเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและไม่กลับไปกระทำผิดซ้ำ
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ระหว่างวันที่ 3 ถึง 5 กรกฎาคม 2568 นอกจากนี้ขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ